ครับ สวัสดีครับ <laughs> วันนี้เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนอีกแล้วครับ วันนี้เป็นบรรยากาศของเช้าวันอาทิตย์ครับ เจอกันตอนเช้าๆครับ แต่ว่าผมก็จะมี เรื่องมาเล่าครับ <laughs> เล่าเกี่ยวกับ การ เพาะ ผักสลัดครับ ผมไม่ได้เพาะนะครับ แฟนผมเพาะไว้ก็คือ ช่วงนี้หลังจากที่ผมรื้อคะน้าหรือว่ารื้อ อะไรนะ กวางตุ้งครับนึกนานครับ <laughs> โอเคแล้วก็ ความจำก็เริ่มจะเสื่อมครับ ก็จะเตรียม ที่จะปลูกผักชนิดใหม่ลงไปครับ ก็คือ ผักสลัดนั่นเองครับ แล้วก็เพาะคะน้าไว้ด้วยครับ สองอย่างครับมี มี สลัดแล้วก็คะน้าครับ วิธีการเพาะ ก็เพาะง่ายๆครับก็คือหาเมล็ดพันธุ์มาก็ วิธีการ ตอนนี้ แฟนผมเขาใช้ ถ้วยครับถ้วยกระดาษครับที่เป็นถ้วยคล้ายๆถ้วยกาไก่นะครับ ถ้วยตาไก่ครับที่ใส่อาหาร ที่เราสั่งตาม แกร็บฟู้ดอะไรพวกนี้ครับพอกินเหลือแล้วก็มาล้างๆไว้แล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ครับมันจะมีฝาปิดครับเป็นฝาพลาสติก ปิดอีกทีหนึ่งครับ ก็เอา วิธีเพาะก็จะเอาพีทมอสครับ พีทมอสนี่ก็คือเป็นวัสดุปลูกที่ผมคิดว่าง่ายที่สุดแล้วครับเพราะว่ามัน เป็น เป็นเนื้อละเอียดครับไม่เหมือนดินครับดินเราต้องมาย่อยมาอะไรอีกทีหนึ่ง ก็คือซื้อเป็นถุงสำเร็จมาเลยครับ มันมีขายครับตามร้าน ร้านที่ ทำเกี่ยวกับ เกษตรนะครับ อาจจะหายากสักหน่อยครับบางคนในบางพื้นที่แต่ว่าที่ผมอยู่นี่มันหาไม่ยากครับผมซื้อ มาถุงละ สี่สิบบาทครับ ซื้อมา แล้วก็ ซื้อถาดมาด้วยครับถาดเพาะ ถาดเพาะก็เป็นถาดพลาสติกครับเป็นหลุมๆครับ ถาดละ ยี่สิบบาทครับผมซื้อมาสองถาด ในถาดหนึ่งก็จะมีประมาณสัก ร้อยน่าจะร้อย ร้อยกว่าหลุมได้ครับ ผมก็จำไม่ได้ครับ แต่ร้อยขึ้นแน่นอนครับสาเหตุที่ผมต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการปลูกจากการที่ปลูกแบบง่ายๆครับก็คือ ใช้วิธีเตรียมแปลงแล้วก็ หว่านเม็ดลงไปเลยครับแต่ว่า หลังๆก็จะเริ่มปราณีตขึ้นครับเพราะว่า เมียผมก็ไปศึกษาตามอินเทอร์เน็ตครับ <laughs> ก็คือ ไปศึกษาจากผู้รู้ครับทั่วๆไปครับที่เขา สอนนะครับ ก็นำวิธีการปลูกแบบประณีตครับก็คือ เพาะเมล็ดก่อนแล้วก็เอามาแยกใส่ถาดเป็นหลุมๆแล้วก็ พอได้ระยะเวลาหนึ่งก็จะ เอาลงไปปลูกในแปลงครับ มันก็จะ ได้ผลผลิตดีกว่าที่เราหว่านลงไปแบบมั่วๆครับ ผลงานก็ ที่ผ่านมาก็ คือผักคะน้าแล้วก็ผักกวางตุ้งที่ ผมเคย ถ่ายให้ดูแล้วครับที่ปลูกที่หน้าบ้านครับก็ถือว่าประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีครับ ก็เลย นำแนวทางนี้มา ลองทำอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็เอามาทำให้ดูครับว่าเผื่อใครๆที่สนใจครับ ที่คิดว่าจะปลูกผักกินเองครับก็จะได้ลองนำวิธี <laughs> นำวิธีนี้ เหมือนผมครับไปใช้ครับ พร่ำมาเยอะแล้วครับก็มาเข้าวิธีการเพาะกันเลยครับ ขั้นแรกเลยก็คือ ได้ถ้วยมาครับอย่างที่ผมบอกถ้วยถ้วยอะไรก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องถ้วย เหมือนที่ผมทำครับ เป็น ภาชนะก็แล้วกันครับว่าที่มันสามารถใส่ดินใส่วัสดุปลูกได้ครับ ก็เอามา แล้วก็ใส่ ของผมใส่พิษมอสลงไปครับ ไม่ต้องเต็มนะครับใส่ประมาณสัก สามส่วนสี่ของถ้วยครับ พอใส่ลงไปเสร็จก็ พรมน้ำให้มันชุ่มครับแล้วก็ หว่านเมล็ดลงไปเลยครับ ถ้าใครมีฝาปิด ก็ปิดก็ได้ครับ หรือว่าไม่มีปิดก็ไม่ผิดกติกาครับ ก็ เพาะวางไว้ในที่ที่ปลอดภัยครับเพราะว่าช่วงนี้คางคกหรือว่าพวกหนอนมันจะเยอะครับคางคกมันจะเข้าไปคุยครับ แล้วก็เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมนะครับก่อนที่เราจะนำ เมล็ดพันธุ์ไปเพาะในถ้วยก็เอาไป แช่น้ำไว้ก่อนสักหนึ่งคืนครับ เพื่อที่ว่า มันจะได้งอกได้ง่ายๆครับ ก็เพาะไว้ เจ็ดวันครับมันก็จะงอกขึ้นมาประมาณนี้ครับ เห็นเมียผมบอกว่าอย่าให้เกินเจ็ดวันนะครับ เพราะว่าท่านผู้รู้เขาพูดไว้อย่างนั้นครับ เพราะถ้าไม่งั้นต้นมันจะแก่ครับ พอได้เจ็ดวันปุ๊บ ช่วงที่ระหว่างเพาะ ถ้าเรามีฝาปิดครับเราไม่ต้องไปรดน้ำอะไรเลยนะครับ ก็คือมันจะ มีความชุ่มชื้นอยู่ในนั้นเลย เอาเป็นว่าพอครบเจ็ดวันครับ พอต้นมันงอกขึ้นมา เราก็จะทำการ ย้ายลงไปในถาดหลุมครับ ถาดหลุมก็ที่เตรียมไว้ก็เป็นถาดพลาสติกครับก็เอามา ใส่พีทมอสเหมือนเดิมครับ คือพีทมอส ที่เราซื้อมานั่นแหละครับ เทใส่ลงไปแล้วก็ ยัดยัดลงไปให้มัน เต็มหลุมครับเกลี่ยๆให้มันเสมอครับ ปาดหน้ามันให้เรียบๆครับ หลังจากนั้นก็จะ พรมน้ำครับรดน้ำให้ชุ่ม ให้ชุ่มเลยนะครับ มันจะได้ทำหลุมง่ายๆ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวครับส่วนมาก เวลาปฏิบัติงานของผมก็จะเป็นช่วงเย็นๆครับ อากาศก็จะ สลึมสลือครับครึ้มๆเอ้ยมืดๆครับ หลังจากนั้นก็นำถ้วยครับที่เราเพาะ ต้นกล้าไว้แล้วครับ ก็พรมน้ำให้ชุ่มเหมือนกันครับมันจะได้ถอนได้ง่ายๆครับแล้วก็ ค่อยๆถอนขึ้นมาครับค่อยๆดึงขึ้นมา พยายามอย่าให้รากมันขาดครับดึงขึ้นมาอย่างนี้เลยครับ จากนั้นก็เอาไปจัดวางเรียงตามหลุมครับ เพื่อที่เตรียมที่จะ ปลูกครับใช้ไม้ลูกชิ้นครับไม้จิ้มลูกชิ้นครับแหลมๆครับสองอันครับ ทำหลุมลงไปแล้วก็ค่อยๆกดราก มันลงไปแล้วก็เอาอีกอันหนึ่งครับประคองให้ต้นมันตั้งตรงแล้วก็กบแค่นี้ครับทำไปเรื่อยๆครับ ก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยครับ ก็ใช้ความพยายามสักหน่อยครับ ผมไม่ถนัดครับผมก็ต้องทำหน้าที่เป็นบอดี้การ์ดครับ คอยปกป้อง คนที่เขาปฏิบัติงานครับก็คือ ไม่ให้ ลิ้นไม่ให้ไต่อะไรไม่ให้ตอมครับไม่ให้ยุงกัดครับ <laughs> ช่วงนี้ ช่วงเย็นๆครับหน้าหนาว ยุงก็จะออกมาครับ ก็ต้องช่วยๆกันครับ ครับหลังจากที่เรา แยกต้นกล้าเพาะลงในถาดหลุมเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะ พรมน้ำด้วยฟอกกี้ครับทำให้เป็นฝอยละเอียดครับอย่าลดแรงๆครับเพราะว่า เดี๋ยวรากมันจะสะเทือนครับ ก็เก็บไว้ในร่มครับประมาณสัก สองอาทิตย์ครับ สิบสี่ถึงสิบห้า วันครับ หลังจากนั้นถึงค่อยจะเอาไปลงในแปลงปลูกอีกทีหนึ่งครับ ก็ช่วงนี้ก็เตรียมแปลงไว้ให้พร้อมครับเพื่อที่ว่า พอต้นมันได้กำหนดเราก็จะได้เอาลงปลูก ได้ทันทีครับครับนี่คือ การปลูกผัก แบบปราณีตครับที่ ผมกำลัง หัดทำอยู่ขณะนี้ครับ ก็ใครที่สนใจ วิธีนี้ก็ลองเอาไปทำดูครับผมว่ามันไม่ยากครับ ถ้าเรามีความตั้งใจจริงครับ ครับ ความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายแล้วแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับก็รู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็ จงรวยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ พอเราเอาลงในพอเราเอาลงในหลุมถาด ก็ฉีดน้ำครับใช้ฟอกกี้ครับ ฉีดเป็น พ่นเป็นฝองละออยละเอียดเอ้ย